วันนี้มาเที่ยวร้านช่างอ้นอีกแล้ว นี่ วันนี้เรามาดูเวฟกันนะ เวฟหัวเถิกก็น่าจะเป็นรุ่นรุ่นที่สองของเวฟหัวเถิกนะลายนี้ เรามาดูรอบๆร้าน นี่ นี่ก็เป็นถ้วยการันตีนะครับ
มีแต่ป้อนมาให้เรียนตักรอบเลยเรียนเลยนะ
ถ้วยใบนี้ช่างเขาเพิ่งได้มานะ สนามสุพรรณ คันนี้เราเคยมารีวิวกันแล้วนะครับ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดู นี่ วันนี้เรามา ชมเวฟหัวเถิกกัน นี่เจ้าของรถนะครับ ช่างอ้นสุพรรณ ล้อนะครับล้อเป็น ดี ไอ ดี คู่เท่าไหร่เหรอ
สามพันกว่าบาทครับ
สามพันกว่าบาท ขึ้นกำเองว่ะ
ให้ร้านขึ้น
ก็จะเป็นดุมเดิมนะครับ ทำสีหรือว่าดุมสีมันเลย
ทำสี
ทำสี จานเป็นจานทั่วไปใบนี้ก็น่าจะพันกว่าบาทเนาะ
พันกว่าบาท
อ่าเพราะว่า เป็นจานรุ่นเดียวกับรถผมเลย ปั๊มเป็นปั๊มนิชิน
ใช่
มันมีทรงมันมีชื่อทรงมันไหมหรือว่าไม่รู้
ไม่รู้ครับ
นิชินตัวนี้ก็น่าจะพันกว่าบาทที่ขายอยู่เพราะว่า มีคนใส่เยอะมากเลยนะนิชินรุ่นเนี้ยตัวเนี้ย ก็จะมีสีแดงมีหลายสี สายถักเป็นของสวิฟแท้เนาะ
แท้
แต่คันนี้น่าจะย่นโชค
หนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้ว ทำไมเหตุผลที่ว่า ย่นทำไมถึงไม่ตัด
โลดไวดิ
โลด
ไม่ต้องไปตัดช้า
ไม่เสียดายเฟรมเหรอ
ไม่เสียดาย
<laughs> และเวลายุบตัว ล้อมันจะโดนตัวนี้โดนบังโคลนไหม
ไม่โดน
เพราะว่าเราเอาลงไม่เยอะเนาะ
ใช่
ยางเป็น ไอ อาร์ ซี เป็นของ Maxing คู่หนึ่งเท่าไหร่
พันกว่าบาท
หน้าหลังเนาะ
หน้าหลัง
มันมีชื่อลายไหม หรือว่าก็ Maxing นี่แหละไม่รู้ลายอะไร
น่าจะอืม
คร่าวๆนะครับชุดหน้า จุบลมก็เป็นจุดจุบลมแต่เลส
อ่ารูปล้มเล่
ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นพวกน็อตหัวเฟืองเนาะ
เอาผักเฟืองธรรมดา
ลองบูทเป็นงานแต่เลส
งานบ้าน
จะไป มาชมล้อหลังกันนะครับ ไซส์ยางกับล้อเป็นเหมือนตัวหน้าเลย แต่ยางหลังก็จะใหญ่กว่าหน่อยนึง แต่คันนี้เป็น ดุม กึ่งใช่ปะ
ตึงตึง
กึ่งทำสี ส่วนมือลิงก็เป็น มือลิงทั่วไปนะครับ
เข้าไป ลูกผสม
ลูกผสม ตัวนี้จำได้ไหมซื้อมาเท่าไหร่ ตัว
ไม่กี่ร้อยธรรมดางานทั่วไป
หลักร้อยเนาะ ส่วนโช้ค
โอ้ก็กู้ละพัน
คู่ละพัน อาจจะมีเกินนิดหน่อย ส่วนท่อแล้วยี่ห้ออะไรอ่ะ
นิวท่อเฮีย
หือ อ๋อเออนี่ คือผมไม่ได้ใช้คำหยาบนะคือ มันเป็นชื่อเขาจริงๆอะ นิวท่อเฮีย เขานึกไงใช้ชื่อนี้
ไม่รู้
รู้จักกันปะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก เออดูนี่ นิวท่อเฮีย เขาเขียนจริงๆนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นเลย ใบเท่าไหร่ท่อนี้
สองพันกว่าบาท
เป็นผ้าแบบไหน
อ่า ผ้าหมก
ผ้าหมก คอโอ้คอใหญ่สามสองป่ะเนี่ย
อือฮึ
เป็นคอสามสอง สเตย์แบ็คเท้าเป็นน่าจะเป็น ตัวไอป่ะตัวบังลมใช่ป่ะ
ใช่ตัวบังลม
ช่างอ้นได้มาเท่าไหร่ตัวนี้
อยากซื้อ หกเจ็ดร้อยมั้ง
หกเจ็ดร้อย น่าจะมาบิวบิวสีเอง
เดี๋ยวเสีย
ตัวนี้ก็เป็นน็อตเลดน็อตยึดหูท่อ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กัน นี่ ขาตั้งข้างขาตั้งคู่จะเป็นงานชุบโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วย ชุบโครเมียม เตอร์เตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน ชุดสี แท้แน่นอนดูแล้ว เนื้องานด้วยอะไรด้วย ต่อไปเครื่องตัวนี้เป็นสเต็ป
ห้าหกชักเดิม
ห้าหกชักเดิมคาบู
วาล์วเดิมคาบูแดด
มีพวกคัดอะไรมันช่วยด้วยไหม
มีหมด
อืม ค่าเครื่องนี่โดนไปเท่าไหร่ รวมคาบูด้วยคร่าวๆ
ค่า ค่าเครื่องก็โอ้โห เกือบหมื่นนะ
เกือบหมื่นคือคือราคา
อืม เราซื้อหมดซื้อใหม่หมด
คือ เบิกทั้งตัว
อืม นี่
นี่ก็ได้มาบิวบิวบิวสีเองนะครับ
อะไร powder coat ไหม
อ๋อเป็น เป็นสีอะไร
powder coat powder coat
อืม คือไอ้สีตัวเนี้ยเวลาเราขันน็อตอะข้อดีของมันอะ คือสีมันจะไม่ปิ้น
ใช่
อ่า
มันไม่ค่อยแตกมันสีพ่น
ถ้าหากสีพ่นอะเวลาเราขันน็อตตัวเนี้ย เวลาเราขันแรงๆไม่ว่าจะขันเข้าหรือขันออกอะสีมันจะสีมันจะหลุดออกมา แพงไหมซ้ายขวา
powder coat ยิงมาแปดร้อยกว่าบาท
แปดร้อยกว่าบาทเงาอย่างนี้เลยใช่ไหม
เงาเลย
ส่วนสเตอร์สเตอร์
มาเจอข้างหลังสามสิบ
สเตอร์โหดมากนะครับสเตอร์เป็นไซส์สามสิบ กันตกก็จะมีน็อตหัวเฟือง อันนี้เป็นเบาะเดิมตรงรุ่น
ใช่
ปั๊มบนตัวนี้ก็น่าจะตรงรุ่นเลยร้อย
ตรงรุ่น
ทำไมไม่ใส่ร้อยสิบ เห็นเขาฮิตกันร้อยสิบหรือ
แล้วชอบสไตล์เดิม
สไตล์เดิมๆ ก็เป็นปั๊มเดิมนะครับมีน็อต จุกปลายแฮมนะคมเนาะ
ๆใช่
เดี๋ยวนี้คู่เท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบมั้ง
สี่ร้อยห้าสิบ ตะกร้าเป็นตะกร้า แท้ตรงรุ่นนะครับ Honda ก็จะมี น็อตตะคม อันนี้ใส่ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ เอาไว้ให้ลูกเหยียบ จะได้ไม่เป็นรอย
ชิ้นดำนี่เบิกใหม่เลยปะ
ใช่
ก็มีบางชิ้นเนาะที่ว่าเบิกใหม่
อันนี้เบิกเบิกเบิกทั้งหมด
อ๋อเบิกทั้งหมดเลยใช่ปะ แต่ชิ้นดำมันก็ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะที่ผมพอรู้อะ
ใช่ใช่ แพงไม่แพงมาก
อืม เห็นบอกคันนี้เปิดราคาขายด้วย
ขายไปก็เสียดาย เราทำไปก็สี่หมื่นแล้ว
ทำไปก็สี่หมื่นแล้ว แต่ขายเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ สมคิดสมใจอยู่
<laughs> เพราะรถเขาเยอะนะ คันนี้ก็เตรียมมาปั้นนะคันนี้ นูโวเนี่ย ส่วนคันนู้นเสร็จแล้ว โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม เพจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณช่างอ้นด้วย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ